หลอกลวงอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้นั่นนะครับซุมมื้อนี้มีจินตนาการสูงพี่น้องครับนะเจ้าของอยากเป็นฝันมาแต่น้อยแต่บ่มีโอกาสได้เป็นนะครับแล้วก็ใส่ความอยากเป็นจังสั้นล่ะครับ บ่ได้ศึกษาบ่ได้มีหน้าที่ตำแหน่งไปอ้างไปสมอ้างเข้าเจ้านี่ก็คือกันครับพี่น้องตำรวจจับกุมผู้อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้หลอกลวงขายน้ำผึ้งป่าในพื้นที่ระยองและจันทบุรีครับโดยอ้างจะนำไปซื้อกล้วยเลี้ยงช้าง ที่ออกหากินทำลายทรัพย์สินของชาวบ้านนั่นนะอู้จินตนาการเราก็ได้ก็ว่าไปเป็นนักแต่งหนังสือพ้นนะครับ ก็สิได้มีคนซื้อหนังสือไปอ่าน <laughs> หรือว่าแต่งลงโซเชียลจังสิเนาะเจ้าจินตนาการดีปะนี่แม่ยี่สิบสี่เมษายนสองห้าหกแปดเมื่อวานนี้ครับสภ.ทุ่งเบญจาจังหวัดจันทบุรีครับได้รับแจ้งจาก ลงผลไม้ริมถนนสุขุมวิทนะครับว่ามีชายอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะฮะแล้วก็ออกไปทำการเรี่ยไรแล้วก็หลอกขายน้ำผึ้งนะครับซึ่งก็ โดยอ้างว่าน้ำผึ้งดังกล่าวตรวจยึดมาจากชาวบ้านที่ทำผิดกฎหมายไปตีผึ้งในป่าอนุรักษ์โดยนำมาขาย ให้กับลงผลไม้ราคาลังละ สามถึงสี่พัน บาท โดยมีผู้เสียหายเป็นลงผลไม้จำนวนหลายรายนำกันเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มครับกะโดยสั่งการของพันตำรวจเอกอัครพงษ์นะสุนทรวิพาทรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีครับได้สืบทราบว่าบุคคลดังกล่าวจะมีการไปหลอกลวงในพื้นที่อำเภอเมือง จึงได้สั่งการให้พันตำรวจเอกเสกสรรนะครับศรีเพลิดซึ่งก็เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพันตำรวจโทเอกภาพทูบสมุทรรองผู้กำกับการปราบปรามพร้อมเจ้าหน้าที่สายตรวจไปตรวจสอบจนว่าสามารถจับกลุ่มบุคคลดังกล่าวได้เบื้องต้นก็ให้การยอมรับสารภาพว่า กะบ่ได้เป็นเจ้าหน้าที่เด้แต่กะได้นำน้ำผึ้งเนี่ยล่ะซึ่งก็อ้างว่าเป็นน้ำผึ้งเลี้ยงมาหลอกขายตามลงต่างๆจำนวนหลายลังน้ำกันก็ก่อเหตุมาแล้วหลายพื้นที่เพิ่นว่าที่จังหวัดระยองและกะจันทบุรีนะเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มก็เลยได้ควบคุมตัวส่งสภ.ทุ่งเบญจาครับเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับสิบ่ได้ไปตัวไปต้มผู้อื่นนะฮะเจ้าของบ่มีหน้าที่เกี่ยวข้องครับใส่ชุดพร้อมเด้มวนธรรมดาเด้ใส่ชุดป่าไม้พร้อม <laughs> เพื่อความน่าเชื่อถืออู้ยปวดโพเนาะนะหากินที่มันสุจริตกว่านี้บ่เป็นบ่